หลวงลุงคะ การปะทะกันในครั้งนี้ของกัมพูชากับไทยเนี่ย จะจบลงอีกนานไหมคะ
เท่าที่หลวงลุงพอจะมีความรู้หลวงลุงมั่นใจอีกหนึ่งเดือนบ้านเมืองเราถ้าเรื่องศึกสงครามจะบรรเทาเบาบางลงและจะยุติ
ที่เห็นข่าวตอนที่ทหารกัมพูชาตายเยอะมาก แล้วมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับกลิ่น
พวกเรากลัวผีเรากำลังคิดว่ากลัวผี บางคนเห็นเขาก็ไปถ่ายรูปติดภาพเงาเธอยังไม่เห็นถ้าเธอเห็นแล้วเธอจะตกใจเขามานั่งขอข้าวขอน้ำเรากินยาวเป็นกิโลกิโลโยม มันก็เหมือนกับคนของเขาที่มารอข้าวเราทุกวันเนี่ยเห็นเขาพาภาพถ่ายต่างๆมาสยดสยองไปหมดสุดท้ายก็ขอบอกให้มั่นใจเลยว่าคาถาอาคมเวทมนต์ทำอะไรผู้ถือธรรม ไม่ได้หรอก
หลวงลุงคะ การปะทะกันในครั้งนี้ของกัมพูชากับไทยเนี่ย จะจบลงอีกนานไหมคะ
สำหรับในส่วนตัวของคุณ ไม่ว่าลุงจะคำนวณยังไงคิดยังไงดูยังไงหลวงลุงเนี่ย ไม่เห็นพ้องด้วย หลวงลุงกลับมั่นใจว่า ไทยหรือสงครามหรือการขัดแย้งครั้งนี้ อย่างมาก ก็อีกเดือนครึ่ง แนวโน้มของมันจะเบาและบรรเทาบางลงไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเดือนครึ่งนี้จะต้องมีเหตุการณ์โน้นเหตุการณ์นี้หลวงลุงคิดว่าอีกประมาณเดือนครึ่ง เหตุการณ์นี้จะค่อยๆเบาและบรรเทาบางลงในที่สุดโดยส่วนตัวหลวงลุงเนี่ยเท่าที่หลวงลุงพอจะมีความรู้หลวงลุงมั่นใจอีกหนึ่งเดือนบ้านเมืองเราถ้าเรื่องศึกสงครามจะบรรเทาเบาบางลงและ จะยุติแต่การยุติเนี่ยปัญหานี้อาจจะต้อง มีต่อไปแต่ไม่ใช่การลบราฆ่าฟันไม่ใช่การทะเลาะเบาะแว้งแบบนี้หลวงลุงมั่นใจ
หลวงลุงคะอยากจะถามอะค่ะ เอ่อที่เห็นข่าวตอนที่ทหาร กัมพูชาตายเยอะมาก แล้วมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับกลิ่น แล้วก็ขวัญกำลังใจของทหารไทยค่ะตรงนี้ค่ะ
ขอเจริญพรจริงๆเนี่ยหลวงลุงก็สรุปว่าพวกเรากลัวผี เอาง่ายๆเลยเรากำลังคิดว่ากลัวผี บางคนเห็นเขาก็ไปถ่ายรูปติดภาพเงา เสียงสุนัขหอนบ้าง เอาวิธีการแก้ก่อนเลย ก็นี่ก็เป็นที่มา ในเวลานี้นะถ้าโดยส่วนตัวลุงเห็นแต่สบายใจแล้วนะเห็นหลวงปู่ท่านที่มีบารมีหลายองค์ ท่านทำวัตถุมงคลไป เห็นไหมเธอเคยสังเกตไหมว่าทำไมพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าๆท่านสร้างวัตถุมงคลขึ้น เห็นไหมเธอเห็นไหมว่าตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมา เขาคล้องเครื่องรางของขลังประคตแขน คล้องคอสักยันต์ จนกระทั่งปัจจุบันก็ยังมีคนสักยันต์อยู่ ถ้าเราจะพูดแบบมีมารยาทเขาก็บอกว่ามันเป็นขวัญกำลังใจ แต่จริงแล้วไม่ใช่ มันมีเหตุการณ์จริงๆที่ทำให้ พลังแห่งบารมีแห่งครูบาอาจารย์ ท่านถ่ายทอดลงบนอักขระ จนถึงขนาดท่านถ่ายทอดพลังบารมีของท่านไว้ณวัตถุนั้นๆมันมีจริง ทหารบางระจัน ทหารรบสมัยก่อนๆเขาจึงมีการสักเสกเลขยันต์ถุยน้ำลายขากน้ำลายพ่นน้ำมนต์ แต่ ที่มันเสียหายเพราะว่ามีคนเอาเรื่องนี้ ไปประกอบเป็นอาชีพ ไปประกอบเป็นอาชีพทำมาหากิน แล้วก็ก่อโกยแต่ในขณะเดียวกันหลวงปู่หลวงพ่อพระเกจิอาจารย์เมื่อสมัยก่อนท่านทำเพื่อประโยชน์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเพื่อให้การ หนังเหนียว อะไรต่างๆนานา สิ่งนี้มันจึงสร้างความกระทบกระเทือน ให้กับความศักดิ์สิทธิ์ไปเลย ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยคนไทยเป็นกำลังใจด้วยสมัยก่อนหายไป วันนี้ที่ลุงบอกว่าลุงสบายใจก็สบายใจเลยนะลุงเห็นพระพระคุณเจ้าหลายองค์ที่ท่านนั่งภาวนาอธิษฐานจิต ท่านไม่ต้องไปแก้อะไรหรอก ท่านมี พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ก็ไม่ใช่น้อยนะ ให้ท่านไปหา วัตถุมงคลที่เป็นกำลังใจได้ มาแต่สิ่งหนึ่งที่ลุงอยากจะให้ ตั้งแต่ทหารหรือชาวบ้าน ทำ ท่านฟังนะ ให้ทุกหมู่บ้านให้ทุกตำบลทำให้ผู้นำชุมชนทำก็คือ ให้ทุกคน ผู้นำต่างๆพาราษฎรในชุมชนนั้นน่ะ สวดมนต์ ใส่บาตร แผ่เมตตาไป ทำอย่างเนี้ยอย่างวัดหลวงลุงตอนนี้ก็มีการปฏิบัติธรรมแม้ว่าลุงจะอยู่ถึงพระนครศรีอยุธยาแต่ก็พาคนทำการแผ่เมตตาไปโดยไร้ขอบเขตนี่มันจะช่วยได้โยม นี่แหละศาสนาจะช่วยได้ สำหรับเรื่องจิตวิญญาณภูตผีปีศาจความลึกลับทางธรรมชาติมันมีแต่โบราณกาลแล้วโยมถ้าเราไม่เคยได้ก่อเวรสร้างกรรมทำกรรมร่วมกันอะไรต่างๆนานาเราอาจจะไม่ได้พบเจอไม่ได้เห็น แต่หลวงลุงมั่นใจ มั่นใจแบบ อยากจะบอกเลยว่า จริงๆแล้วทำใจเรา เธออย่าไปหวั่นไหวมันมีอยู่จริง แม้ว่าหลายคนจะไม่ได้เห็นแต่หลายคนก็เห็นเพราะนั้นไม่ว่ามันจะเห่าหอนยังไง มันก็คงจะเห็นจริงกันนะคุณโยมการแก้มีวิธีเดียวพวกเรา หมั่นสวดมนต์ ผู้นำชุมชนต่างๆพระภิกษุสงฆ์ก็ พา พาพุทธบริษัทปฏิบัติธรรม เธอลองลืมตาดู เธอไม่ต้องอาจจะไม่ได้เห็นผีกันทุกคน เธอลืมตาดูดีๆนะวันเนี้ย ถ้าเธอเหาะได้ เธอลองเหาะตั้งแต่ขอบชายแดนทั้งหมดเลยที่ติดกับประเทศไทย เธอยังไม่เห็น ถ้าเธอเห็นแล้วเธอจะตกใจ เขามานั่งขอข้าวขอน้ำเรากิน ยาวเป็นกิโลกิโลโยม พวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย มีแต่พวก โลกไม่กี่คนที่พาพวกเขาลำบาก ฟังให้ดีนะ ที่เขามาหาเรา มันก็คงจะมีจริง เขาก็หิวลูก มันก็เหมือนกับคนของเขาที่มารอข้าวเราทุกวันเนี่ย วันเนี้ยมีเห็นเขาทาภาพถ่ายต่างๆมาสยดสยองไปหมด ตอนค่ำๆคือมีเงา โอ้โห ท่านทั้งหลาย เธอว่าตอนที่เขาเป็นคน เขาก็ข้ามมากินอยู่ในเมืองไทยเนี่ย แล้วเขาตายแล้วเขาจะไปไหนถ้าวิญญาณมีจริง เขาก็มา ทีนี้ มองถึงธรรมชาตินะ แมวสัตว์บางประเภท เขารับสัญญาณได้ เขาก็หอน ส่วนศพที่เกลื่อนกลาดอยู่ตามซอกตามมุมต่างๆ เธอจะให้ทำยังไง เธอต้องทำใจนะ เพราะว่าพวกเขาเห็นแก่ตัวมาก พวกเขา หลอกคนมาลบกับพวกเรา คนพวกนี้ข้าวก็ไม่มีจะกิน น้ำก็อดอยาก อาวุธต่างๆสนับสนุนให้มาเนี่ย เขาสู้เราอะไรไม่ได้เลย เราเองก็ไม่ได้อยากจะทำ แต่ถ้าเราอยู่เฉย เขาก็ดูเหมือน จะยิงเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันทหารเราก็ต้องป้องกัน อาตมาใช้ว่าป้องกันนะ ทีนี้ถ้าเขาเสียชีวิต ไอ้คนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็เอา มันหากินกันทั้งศพ เอาศพเป็นเงื่อนไข ให้ดูทุเรศทุรัง ที่สำคัญก็คือขอให้พวกเราต้องตั้งสตินะ เขาเอาไว้หลอกพวกเราเลยโยม หลอกให้พวกเรากลัว แต่รู้ไหมว่าตอนนี้เขาใช้ศพเหล่านี้หลอกพวกเราให้พวกเรากลัว มันไม่เก็บหรอกโยม ไม่เก็บ เพราะมันหลอกให้เรากลัว มันก็พอกับฝังลูกระเบิดอ่ะ เห็นไหม มันใช้แม้กระทั่งคนตาย แต่ท่านทั้งหลายก็คงไม่ต้องไปกลัวหรอก เพราะถ้าวิญญาณมีจริงที่เป็นเจ้าของศพนั้น เขาก็อยากจะขอข้าวคนไทยกินโยม เพราะเขาไม่มีข้าวกิน ท่านทั้งหลายวิธีการก็คือข้อแรก ให้ท่าน หัวหน้าชุมชนทั้งหลาย พาราษฎรสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ใส่บาตรทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปโดยไม่มีประมาณ ข้อต่อมาก็คือ ให้ท่านทั้งหลายถ้าขวัญกำลังใจ ไม่ค่อยดี อาจจะใช้คำว่ากลัวภูตผีปีศาจพระภิกษุที่ มีบารมีอยู่ ในแถบตั้งแต่โคราชไปมีไม่ใช่น้อยหลวงลุงเห็นท่านไปช่วยแล้ว ผู้นำชุมชนก็มาขออาจจะเป็นเหรียญบ้าง ได้สายสิญจน์บ้าง อาตมาเห็นที่ไปหลายองค์เนี่ยเป็นพระที่มีบารมีทั้งนั้นเลย สุดท้ายก็ขอบอกให้มั่นใจเลยว่าคาถาอาคมเวทมนต์ ทำอะไรผู้ถือธรรมไม่ได้หรอก จะมีประเทศไหนที่อยู่หน้าอยู่เท่าประเทศไทย ผีไม่อยากข้ามมาอยู่เลยคุณโยมเห็นไหมเพราะอะไรเพราะคนไทยเราสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรทำบุญและมีมโนธรรมรู้จักอโหสิ มีแนวทางปฏิบัติเห็นตามความเป็นจริง จริงหรือไม่จริง ขอเจริญพร
ติดตามมิลินได้ที่